ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูเสื้อผ้า Sale นะคะ อันนี้ล็อตที่สี่แล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ โอเค อันนี้เป็นงานแบรนด์นะคะ เป็น เอ็ม เอ็น จี นะคะ เป็นไซส์ S อ่า ใส่ออกมาแบบเก๋ๆดูดีนะคะ งานกับ เอ็ม เอ็น จี ตัวนี้ปล่อยไปเลยนะจ๊ะ อยู่ที่ หกร้อยบาทนะจ๊ะ ราคาขายอยู่ พันห้าร้อย นะรุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เปรี้ยวเยี่ยวราดมากๆนะคะ เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นจัมสูทกางเกงนะคะ เก๋ๆรัดรูปเข้ารูปเลยนะคะ ตัวนี้ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นจัมสูทเหมือนกัน เป็นจัมสูทยาวนะคะ เข้ารูปเป็นเกาะอกนะคะ รุ่นอ้ำใส่นะคะ ตัวนี้ให้ไปเลยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นกางเกง ผ้าลูกไม้นะคะ ทรงใส่สวยเป็นกางเกงกระโปรงนะคะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล เหลือตัวเดียวสีขาวค่ะ ต่อไปเป็นรุ่นนี้ เห็นไหมคะแหวกแหวกนิดนึง ผ้าอย่างดีนะคะ เป็นผ้าเออเป็นคล้ายๆผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมแบบผิวๆ เป็นผ้าไหมรุ่นบางอะนะคะ แล้วก็เป็นขาแหวกนิดเออเป็นกระโปรงแหวกนิดนึง ตัวนี้ผ้าดีนะคะ ใส่ออกมาเก๋ๆ อืม อันนี้นะคะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปเป็นแนวจำสูตรกางเกงเหมือนกันค่ะ อันนี้น่ารัก อืมใส่มาดูดีดูคุณหนูน่ารักนะคะ อันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้เป็น free size นะคะ แต่อกจะใส่ได้ถึงประมาณ เอ่อ สามสิบ สามสิบแปดนะคะ อืม สะโพกไม่จำกัดนะคะ ออกมาดูดีชิวๆน่ารักน่ารัก สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นงานของ River Island นะคะ เป็นงานเกาหลี อืม อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ใส่ดูดีเนาะ แล้วก็น่ารักมากๆนะคะ อันนี้ปล่อยไปที่ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ต่อไปเป็นเสื้อคลุมของ ดี แอนด์ จี นะคะ ตัวนี้ให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปเป็นงานแนวแบบสายเดียวสายชิลนะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีสองสี ต่อไปเป็นรุ่นงานแบรนด์ค่ะ Topshop นี่มีสองสีนะคะ เสื้อใยแมงมุมนะ เอาไปใส่กับกางเกงอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเอวสูง นี่จะสวยมากๆนะคะ ชุดนี้ถ้าซื้อยกเซ็ตเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ซื้อแยกชิ้นกางเกงอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เสื้อ สามร้อย บาทจ้ะ อ่า เสื้อรุ่นนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ สามร้อย เป็นเสื้อครึ่งตัวไปใส่กางเกงเอวสูงนะคะ สามร้อย บาท รุ่นนี้เหมือนกันนะคะ เก๋ๆ เป็นแนวแบรนด์ทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นงาน handmade ค่ะ ก็ใส่กับพวกกางเกงเอวยี เอ่อ กางเกงยีนหรือกระโปรงเอวสูงก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นงานเกาหลีเหมือนกันค่ะ เป็นของคอ ก็มีซับให้นะคะ สวยดูดีนะคะ งานเกาหลีอีกเช่นเดิมวันนี้ห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไป ซิลิโอนานะคะ ตัวนี้เป็นงาน เป็นเดทยาว โชว์เอว โชว์หลังนะคะ ด้านหลังจะเว้าแบบนี้นะคะ ใส่ขึ้นตัวมาใส่หมวกใบหนึ่งก็เก๋ๆชิคๆนะคะ ตัวนี้ให้ห้าร้อยบาทจ้ะ ก็หมดแล้วงาน Sale รอบนี้นะคะสำหรับเสื้อผ้าเนาะ แล้วดูกันใหม่ล็อตหน้าค่ะ บ๊ายบาย